บาวาเรียนก็คือรัฐหนึ่งของเยอรมนีนะครับที่เป็นรัฐที่ผลิต BMW ขึ้นมาโรงงานก่อตั้งที่แรกคือที่นั่น แล้วก็คนทั่วไป จะไม่รู้ว่า BMW เนี่ยก่อนที่เขาจะมาทำมอเตอร์ไซค์ แล้วก็รถยนต์ เขาไม่ทำพวกนี้มาก่อนนะครับเขาผลิตเครื่องยนต์สำหรับ เครื่องบินพาณิชย์และเครื่องบินทางสงครามนะครับ โตขึ้นมาเนี่ย จะต้องมีให้ได้ BMW ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ได้จนเริ่มทำงานปีแรก ยังไม่มีปัญญาซื้ออยู่แล้ว ก็จะเริ่มจาก Honda C95 ขยับมาเป็น MZ ES 125 แล้วก็ขยับอีกทีนึงก็คือตัว MZ เหมือนกันก็คือ RT 125 10 ปีหลังถึงมาเริ่มมี R27 คันแรก นะครับแล้วก็ขยับจาก R27 เป็น R50 R60 R69S จนมาถึง R100S ในปัจจุบัน มีคนชอบถามผมว่าทำไมต้อง BMW สมัยเด็กพ่อผมเคยใช้ แค่นั้นเองง่ายๆพ่อแม่พี่สาวผม ก็จะซ้อนคันนี้ไปด้วยกัน นะครับแล้วก็พอโตขึ้นมาอะไรขึ้นมาก็จะเป็นสิ่งที่ฝังใจอยู่อย่างหนึ่งว่า โตขึ้นมาเนี่ย จะต้องมีให้ได้ BMW ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ได้แต่ขอให้มีไว้หนึ่งคันนะครับ จนเริ่มทำงานปีแรกยังไม่มีปัญญาซื้ออยู่แล้ว ก็จะเริ่มจาก Honda C95 นะครับเพราะด้วยรูปทรงเหมือนกันอะไรเหมือนกันก็เริ่มจากตัวนี้ขึ้นมาก่อนราคาอยู่ 15,000 จำได้เลยเมื่อ 20 ปีที่แล้วแล้วค่อย ขยับมาเป็น MZ ES 125 หรือตรงเตง แล้วก็ขยับอีกทีนึงก็คือตัว MZ เหมือนกันก็คือ RT 125 ตัวหยดน้ำนะครับต่อมา 10 ปีหลังถึงมาเริ่มมี R27 คันแรก นะครับแล้วก็ขยับจาก R27 เป็น R50 R60 R69S จนมาถึง R100S ในปัจจุบันนะครับนี่ก็คือที่มาว่าทำไมถึง ต้อง BMW นะครับเพราะความหลงไหลมีความมีเสน่ห์และก็สตอรี่ของเขา แล้วถ้าพูดถึง BMW คนทั่วไปจะรู้จักแค่ตัวย่อของเขาคือ BMW ผมว่าจะมีสักกี่คนที่จะรู้ว่า BMW เนี่ยเขาย่อมาจากอะไร นะครับผมก็อาจบางคนอาจจะรู้แล้วแต่ผมอาจจะขอบอกนิดนึงก็คือ BMW ย่อมาจาก Bavarian Motor Works ก็คือเครื่องยนต์ที่ดีผลิตที่ Bavarian บาวาเรียนก็คือรัฐหนึ่งของเยอรมนีนะครับที่เป็นรัฐที่ผลิต BMW ขึ้นมาโรงงานก่อตั้งที่แรกคือที่นั่น แล้วก็คนทั่วไป จะไม่รู้ว่า BMW เนี่ยก่อนที่เขาจะมาทำมอเตอร์ไซค์ แล้วก็รถยนต์ เขาไม่ทำพวกนี้มาก่อนนะครับเขาผลิตเครื่องยนต์สำหรับ เครื่องบินพาณิชย์และเครื่องบินทางสงครามนะครับ ถ้าเราเห็นโลโก้ของ BMW เนี่ยที่เป็นสีน้ำเงินขาวเนี่ย ก็คือที่มาของเขาเนี่ยก็คือมาจาก ธงของแคว้นบาวาเรียนนั่นเองก็คือสีฟ้าขาวเนี่ยคือเป็นธงประจำแคว้นของรัฐบาวาเรียนแล้วก็เป็นที่ตั้งของ BMW ที่แรกนะครับเขาก็เลย นำโทนสีและอะไรพวกนี้มาใช้กับตัวโลโก้ของ BMW คือเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1917 นะครับจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็เริ่มผลิตมอเตอร์ไซค์คันแรกก็คือตัว R32 นะครับผลิตขึ้นมาในปี 1923 แล้วตัว BMW ตัว R32 ตัวนี้ก็จะเป็นต้นแบบ จนเป็นต้นแบบให้กับรถรุ่นต่างๆของ BMW ที่เป็นตระกูล R ทั้งหมดเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันนะครับและนี่คือที่มาทั้งหมดของตัว BMW และรวมไปถึงตัว BMW ตัว R69S นะครับ แต่ตอนนี้ ผมรอน้องชายผมอยู่คนหนึ่ง ผมรอมันนานมากแล้ว ยังไม่มาเลยนะครับ ไม่รู้มันนัดผมตั้งแต่ 10 โมงแล้วเนี่ย จนเนี่ยเที่ยงแล้ว ยังมาไม่ถึงเลย นานมากจนผมแบบว่าเฮ้ยร้อนมากแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันมาต้องโดนผมด่าแน่นอน นะพูดถึงก็ตายยากมากเลย น้องชายผม
ว้าว
แม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมบอยกู๊ดโอเดย์ครับ
ผมต้นครับ
วันนี้ที่เราจากที่เราพูดกันไว้ว่าตั้งแต่ EP ก่อนว่าเราจะมานำเสนออะไรที่แมนๆกันดีกว่าจากรอบนี้นะครับว่าจะมาพูดถึงเรื่องผู้ชายผู้ชายกัน
ครับผม ครับ
ว่าในความเป็นผู้ชายเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ
อืม
ถ้าอย่าง EP เนี้ยพี่อยากจะลองนำเสนอในส่วนของตัวที่เป็น ลูกชายพี่
ครับ
นะครับจากที่เราเห็นเขามาในหลายหลาย EP แล้ว
อ่าใช้ขี่ใช้ขับมาตอนฉากต้นอะไรอย่างนี้
รอบ ใช่ก็เลยแบบว่าโอเคอยากขอพูดถึง เขาสัก EP หนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ก่อนที่จะพูดถึง ลูกชายพี่เนี่ย พี่เห็นต้นมาช้าเนี่ยพี่เลยอยากรู้ว่าสาเหตุมาช้าเพราะอะไรครับต้น พี่อยากรู้ก่อน
ตัวแรงของผมเลยครับ ตัวแรงเร็วดีจังหวัดนนท์ฮะมันมาไกลครับผมปั่นมาตั้งแต่6 โมงเช้าอะพี่ตอนนี้ก็นี่ล่อจะบ่ายแล้วมั้งอะไรเงี้ย ผมปั่นซ้อมไว้เพราะเดี๋ยวสงกรานต์เนี่ยไม่ได้ไปไหนผมคงต้องเอาไว้เล่นท่า
โอ้ ท่าอะไรครับ
หมา
น่า
ก็เดี๋ยวผมบอกประวัติคร่าวๆของเขาก่อนแล้วกันครับว่า ฮาโลตัวนี้ก็คือ ผู้ก่อตั้งเนี่ยชื่อว่าบ๊อบฮาโล ในปี 1978เนี่ยเขาเป็นคนที่ผลิต ป้ายตัวเลขครับติดหน้าจักรยาน BMX และปี 1980 เนี่ยเขาตั้งชื่อบริษัทขึ้นมาว่า Haro Design อยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียครับไอ้รุ่นนี้มันก็คือรุ่นตัว Haro Master ที่แบบดังอยู่ในช่วงนั้นเลยดังมากมันจะมีรุ่นสปอร์ตกับ Master แต่ตัวนี้คือ Master
โอเค
ที่เอาไว้เล่นท่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับหลากหลายเลย
ถ้ายากไหมครับ
ยากมากครับแล้วก็บางทีก็ต้องมีเอ็นมีอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ก็ไออันนี้ไม่ได้จิตรักสำคัญอะไรครับจริงๆผมอยากมาฟังเรื่องของคันของคุณพี่เขามากกว่าว่ามันเป็นรุ่นอะไรครับอันนี้คือรุ่นอะไร
ตัวนี้คือ BMW R69S นะครับปี
อืม
1967 นะครับโอเค
ครับ
แล้วก็ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ข้อดีของเขาก่อนดีกว่า
อืม
ข้อดีของเขาคือลายผลิตของเขาเนี่ยออกมาแค่ 4,030 คันทั่วโลกนะครับในของรุ่นของปี
ครับ
1967 นะครับ
อืม
แล้วก็ ต่อข้อดีของเขาอีกหลายๆข้อแล้วกันนะถ้าถามพี่ก็คือ BMW R69S เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้ารุ่นก่อนหน้านี้ R50 R60 หรือ R69
อืม
จะไม่มี S ต่อท้ายนะครับตัวนี้
ครับ
S ก็ย่อมาจาก Special
อ๋อ
ครับก็คือเป็นตัวพิเศษเป็นตัวพิเศษตัวหนึ่งของ
ครับ
BMW เลย
อืม
นะครับที่ทำขึ้นมาอะไรขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ ลักษณะพิเศษของเขาก็คือ พวกรูปแบบเครื่องบ็อกเซอร์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับรวมถึงระบบ
อืมอืม
swing arm
ครับ
โช้ค dynamic ที่เป็นเอกลักษณ์ของ
อืม
BMW
อืม
แล้วรวมไปถึงตัวระบบขับเคลื่อนของเขา
ครับผม
ที่เป็นระบบขับเคลื่อนด้วยเพลา และเป็นแบรนด์เดียวที่ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยเพลามาตั้งแต่ปี 2517 นะครับ
อืมอืม
จนถึงปัจจุบัน ก็คือ BMW เกือบทุกรุ่น
อืม
ก็ยังคงใช้ระบบเพลาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเนี่ยแหละครับ
ครับ และอย่างรุ่นเนี้ยครับพวกเบาะอะไรก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าครับเบาะ
พวกเบาะหรือว่าพวกนี้คือเป็นชุดแต่งของยุคนั้นมาเลย
อ๋อมาแต่งอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นตัวที่เป็นเหมือนกับว่าอ c เซสซอรี่
อืมอืมอืม
ในการแต่งเหมือนว่าเป็นตัวสปอร์ตอ่ะพูดง่ายมันคือตัวสปอร์ตมันคือตัวสปอร์ตของยุคนั้นที่จะมีชุดแต่งหรืออ
อืม
c เซสซอรี่ต่างๆที่ว่าเสริมให้ตัวเขาเองเนี่ยดูสปอร์ตขึ้นอะไรขึ้น
ครับ
ก็คือถ้าเทียบง่ายมันก็คือ S พัน
อืม
S พันของยุค 60 ถึง 70 เนี่ยแหละนี่คือเอกลักษณ์ของเขา
อ่าครับผม อย่างที่พี่ได้มาตอนแรกนี่ก็คือเป็นแบบนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าค่อยๆเก็บทำไปเรื่อยๆสีเสือ
ค่ อยๆเก็บทำไปเรื่อยๆดีกว่าเพราะว่าถ้าถามพี่มันคือ รถเก่าอ่ะต้องบอกอายุเขาก่อนปัจจุบันเนี่ยเขา อายุเขาคือปีเกิดของเขาคือ 1967 ถ้าปัจจุบันเนี่ยก็คือ54
ครับ
ปีแล้ว ถ้าเทียบคือแก่กว่าพี่อีก
แก่ใช่
แก่นี่คือพี่หรือรถนะ
ใช่ <laughs> พี่อ่ะ
อ๋อ โอเค เนี่ยแหละนี่คือที่มาของเขา
เออ
ครับ
รถรุ่นเนี้ยครับมันเหมาะกับลักษณะการขับขี่ยังไงบ้างเช่นจะเป็นวิบากไหมหรือจะเป็นแบบพวกที่เขาเป็นแข่งไว้แข่งกันอะไรเงี้ยครับ
พี่ว่าเขาทำมาเพื่อแข่งโดยเฉพาะ
อืมอืม
ก็คือสมัยก่อนเนี่ยคนทั่วไปจะชอบคิดว่า รถ BM เนี่ยคือจะเป็นรถที่ใช้ขับขี่ทั่วไปอะไรทั่วไปแต่จริงๆไม่ใช่คือเขาเป็นรถที่เขาใช้ในสนามแข่งสมัยก่อนเนี่ยเมื่อจะเป็น
อืม
BMW Triumph BSA AJS หรือ
ครับ
Norton ก็แล้วแต่รวมถึง Harley
อืม
สมัยก่อนเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อที่ว่าไว้แข่งในสนามด้วยไม่ใช่เฉพาะแค่ว่าสวยเท่อะไรพวกนี้แค่นั้น
อืม อืม
เขาต้องการความเร็วด้วยอะไรด้วย
อืมแรงไหมพี่คันนี้
แล้วตัว แรงไหมสมัยก่อนตัวเนี้ยความเร็วที่ทำได้อยู่คือต้องมี 150-160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ตัวพี่เองเนี่ยขับไม่ถึงหรอก พี่สายโชว์
กลัว <laughs> อ๋อแต่แอคเหรอ <laughs> ขี่วนขี่วนอยู่นั่นนะวนอยู่นะไม่ไปไหนสักทีอย่างเงี้ยเหรอ
สายแอค ไม่อยู่แค่นี้แหละพี่วนใกล้ๆจิกโกกิโลเดียวพี่จิกโกกิโลเดียวพี่บอกเลยพี่ไม่เน้นขับไกล พี่เน้นขับหล่อ
<laughs> ราคาพี่เป็นไงบ้างครับอยากทราบเลยอยากทราบเลยเห็นว่าความงดงามขนาดนี้
ราคาจ้ะพี่ต้องขอย้อนไปก่อนถ้าตอนที่เขาออกขายตอนแรกออกห้างตอนแรกสมัยก่อน
ครับ อืม
ที่วัฒนายนขาย
อืม
วัฒนายนเนี่ยเอาเป็น dealer ที่นำ BMW Triumph
ฮะ
รวมไปถึง BSA หรือ AJS เข้ามานะครับเมื่อย้อนกลับไปเมื่อ
อ๋อ
50 กว่าปี 60 ปีที่แล้ว
ครับผม
และตัวนี้
วัฒนายนใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยู่ตรงปทุมวัน
อ
นะครับอืยู่ตรงแถวดับเพลิงปทุมวันปัจจุบันนี้นะครับแต่ตัวนี้ปิดไปนานแล้ว
ม อืม ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องราคาก่อนตอนที่ออกขายครั้งแรกราคาอยู่ที่ 10,000 บาท แต่พี่ต้องบอกก่อน10,000 บาทในยุคนั้น
สูงอยู่นะ
แต่ทองราคาบาทละ
อืม
ถ้าเทียบกันถ้าตีกันแล้วก็ราคาหลายอยู่เหมือนกันนะครับถ้ายุคนั้น
แล้วปัจจุบันนี้ครับราคาตอนนี้
ปัจจุ ราคาเป็นราคาตอนนี้ ถ้าราคาขายสภาพสวยๆของแต่งอะไรครบๆสวยๆอะไรพวกนี้ก็ต้องมี1.5 ล้านถึง1.7 ล้าน โดยประมาณนะครับ
โจ โหดนะเนี่ยราคาพี่มีกี่คันครับเนี่ยบ้านพี่อยู่ไหนดีกว่าผมจะได้ไปรื้อถูก
ก็ พี่ไม่กล้าบอกใครเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่กลัวคนตามพี่พี่ไม่ได้กลัวคนอื่นนะพี่กลัวต้นนี่แหละ
อ๋อมีต้นเป็นมิตร
ใช่มิตรอะไรครับ
มิจฉาชีพ อุ้ยไม่รอให้ตบด้วย
แหม่ชงเองกินเองนะครับ
งอแงไหมครับงอแงบ้างไหม
พี่หรือรถครับ
ไม่หมายถึงพี่ก็อย่าเพิ่งส่งมาขนาดนี้เลยผมกะจะแบบว่าผมจะเล่นพี่แล้วหน่อย
พี่ก็กลัวไม่ทันต้นอ่ะพี่ก็เลยต้องแบบว่าไอ้พี่ส่งเองพี่กินเองดีกว่าส่งเองกินเองดีกว่า
หมายถึงตัวรถครับตัวรถงอแงไหมเห็นเพราะว่ามันเป็นรถแบบเก่าค่อนข้างจะวินเทจเงี้ยเห็นปกติก็จะต้องมีซ่อมมีอะไรตลอดขับพังดับมั่งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อโอเค ไม่ ถ้าถามพี่มีอยู่แล้วล่ะด้วยที่ว่าด้วยอายุของเขาอะไรของเขาเขาคือคนแก่คนหนึ่งนะครับแต่เราก็ต้องหมั่นดูแลหมั่นเอาใจใส่เขาอะไรเขาอะไรเงี้ยให้เขาอยู่กับเรานานๆนะพูดง่ายๆ
ครับ อืม
คอยดูแลเขาคอยดูเรื่องเครื่องบำรุงเรื่องเครื่องให้สมรรถนะการทำงานของเขาเนี่ยพร้อมใช้อยู่เสมอ
แล้วก็เอื้อต่อเราด้วยเพราะเราต้องใช้เขาตลอด
เนี่ยนะครับ
ถ้ามีคนเนี่ยที่จะต้องการแบบต้องการสนใจจะมีจับจองแบบพี่เนี่ยเขาต้องเริ่มจากยังไงไหมครับแบบเด็กรุ่นใหม่หรือคนที่พอเริ่มที่จะสะสมเงินที่จะมีได้แล้วในระยะหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ก็ถ้าอย่างพวกนี้พี่ว่าเขาจะมีอู่เฉพาะอยู่แล้วนะครับมีอยู่ประมาณ
ครับ
2-3 อู่
อืม
ที่เป็นสาย BM Classic เนี่ยโดยเฉพาะเนี่ย
อืมครับผม
ก็จะมีอย่างอู่ที่พี่อยู่ก่อนก็คืออู่เฮียจุ้นที่ ลาดพร้าว 71 นาคนิวาส
อืม
40 นะครับก็คือจะเป็นแหล่งที่คนที่สายวินเทจเนี่ยจะรู้เลยว่าถ้าเวลา ต้องซ่อมหรือว่าต้องแต่งหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับรถ BM Classic
BM ใช่ไหมครับ
ใช่ก็ต้องมาที่นี่
รวมหมายถึงรถยนต์ด้วยหรือเปล่าครับหรือเป็นเฉพาะมอเตอร์ไซค์
ไม่ครับเฉพาะมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
อ๋อ
ที่เป็นเฉพาะรุ่นที่เป็นตัวคลาสสิกตระกูล R เท่านั้นตระกูล R เท่านั้นซะส่วนใหญ่
คลาสสิกด้วยอืมอืมอืม
ที่แบบว่าก็จะมาให้ทางที่อู่เนี่ยพี่สมชายเนี่ยช่วยดูแลช่วยเช็คนู่นเช็คนี่อะไรเงี้ย
อืม เป็นอาจารย์ไปเลยนะใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็คืออาจารย์เลยคนหนึ่ง
โอ้เก่งนะครับ ดีเลย แล้วมีคำถามหนึ่งครับคำถามเนี้ยจริงๆมันเป็นคำถามที่ผมอยากจะถามอ่ะ แต่มันค่อนข้างจะซีเรียสอยากให้พี่แบบช่วยจะตอบในเรื่องของนี้หน่อยนะครับว่า เห็นที่พี่เนี่ยสะสมในเรื่องของรถมาครับ มีของเก่าของอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้หญิงอะครับสะสมเยอะไหมครับมีบ้างไหมฮะ
พี่เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะครับแต่โลเนียไว้หลายใบ
No idea แต่เรียเอลลอยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
แหม พี่อย่าเจอนะอย่าเจอนะเรียนล้มนะครับ
<laughs> มีเยอะไหมครับ ตาม
รถเหรอครับ
<laughs> ได้ครับรถครับ
น่ะพี่เลยรีบชิงก่อนเลยพี่กลัวเนี่ยพี่กลัวคำถามต้นเหมือนกัน
แล้วก็มีคำถามนี้ก็คือตอนที่ไปเวียดนามครับทำไมผมเคาะห้องแล้วพี่ไม่เปิดเลยครับตอน <laughs> อ๋อเห็นเงียบกิ๊บเลยนะครับมีเงียบเลยอ่ะ
พี่ลืมกุญแจ พี่เป็นคนที่หลับไวพี่
อ๋อโอเคฮะ
เป็นคนหลับไวพี่นอนเร็วพี่เป็นคนเด็กอนามัย
เข้า
พี่เด็กอนามัยแค่นี้เอง
<laughs> เข้าใจได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายครับเวียดนาม
นะอย่าถามต่อนะครับ โอเค
<laughs> โอเคครับวันนี้ก็ น่าจะพอเพียงพอประมาณเท่านี้นะสำหรับข้อมูลทั้งหมด ก็ อยากให้เราทำเรื่องเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ก็ได้ครับ แล้วก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเราก็จะไปตอบไปแชร์ในสิ่งที่เราอยากจะช่วยเสริมข้อมูลให้เดิมต่อไปครับได้ทำมีคลิปดีๆต่อไป
ครับ แล้วผมขอเสริมนิดนึงในสิ่งที่ผมมาบอกหรือมาแชร์ในวันนี้เกี่ยวกับรถ BM คือผมไม่ได้รู้มากหรือไม่ได้รู้เยอะกว่าใครคนอื่น
ครับ อืมอืม
แค่ว่าผมอยากแชร์ในสิ่งที่ผมรักเขาหลงไหลเขาและอยากแชร์ให้กับ
ครับ อืม
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะไรเงี้ยได้รู้ในพวกนี้มากกว่าถือว่ามาแชร์กันดีกว่า
อืม อืม
ไม่ได้มาแบบว่ามาอวดหรือมาอะไรพวกนี้อยากแค่มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รู้ได้อะไรกันมากกว่าครับที่อยากแชร์ความต้องการนะครับ
ครับผม
แล้วก็ EP ต่อไปถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยอยากรู้ว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะครับขอ
ครับผม
ฝากให้ติดตามหน่อยละกันนะครับแล้วก็อย่างที่ต้นฝากไปแล้วเมื่อกี้คือกดไลค์กดแชร์กด
นะ
Subscribe เราหน่อยละกันนะครับเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและก็ทีมงานทุกๆคน
ครับผม ใช
นะครับ
่
งั้นก็ EP นี้ผมขอ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับบายพี่ไอเต็ม
บาย พี่ไปด้วย ก็เลยว่าทำไมมันดังแก๊ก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 